มาครับลูกค้าวันนี้มียาริสนะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว G นะสภาพสวยๆ คุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับลูกค้า คันนี้นะครับเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว G นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ในโฉมปี สองพันสิบสี่ ลูกค้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล โอ้โหนะถือว่าวิ่งน้อยด้วยนะครับ ตัวนี้นะถือว่าถือว่าน่าใช้เลยนะลูกค้าได้เป็นตัวท็อปๆเลยนะของปี สิบสี่ นะครับ ก็กราบสวัสดีก่อนเลยนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถเก๋งด้วยนะ วันนี้นะครับมีรถแฮชแบ็กนะครับสวยๆสีขาวมาให้ลูกค้าชมอีกหนึ่งคันนะมาเดี๋ยวพาดูโดยรวมของตัวรถกันนะครับ ว่าน่าใช้สวยสดงดงามแค่ไหนนะครับ มาไฟนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ลูกค้ามีฮาโลเจนมาคู่กันเลยกรอบโคมใสๆสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้านี่อย่างหล่อนะครับริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับลูกค้า ไฟตัดหมอกนะครับมีคู่หน้าเลยไม่มีแตกไม่มีหักนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะสวยเลยนะครับ กระจังหน้านะครับผมเป็นสีโครเมียมนะครับ นี่โครเมียมนะ เป็นแบบโครเมียมด้านๆหน่อยนะครับผมได้อารมณ์ถึงความดุดันความสวยนะ พรีเมียมเลยลูกค้าสวยจริงนะครับ กรอบโคมฝั่งนี้นะครับลูกค้าริ้วรอยไม่มีเลยนะครับใสๆกิ๊กๆเลยนี่ยังใหม่นะครับ นี่ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับ สวยสดงดงามลูกค้ามาพร้อมกรอบโครเมียมนะ ล้อแม็กลูกค้า แม็กตัวนี้นะครับผมสวยเลยมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้แม็กขอบสิบห้านะครับลูกค้า แม็กขอบสิบห้านะครับยางปีสองพันสิบแปดนะแต่ตัวยางยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะครับ นี่ตัวโช้คนะครับแต้มสีจากโรงงานยังอยู่เลยนะลูกค้า นี่แต้มสีจากโรงงานยังอยู่เลยตัวสีโดยรวมนะครับสวยกิ๊กเลยลูกค้านี่เหลี่ยมคมทุกอย่างนะไม่มีบุบ ไม่มีบุบเลยนะ ลักยงลักยิ้มไม่มีนะครับ นี่ตรงประตูนะครับจะมีแผงกันกระแทกนะครับตัวนี้จากโรงงานเลยนะนี่ สวยๆนะครับ กระจกมองข้างลูกค้าสีเดียวตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะที่จับประตูเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมตัว Smart Entry นะครับ นี่ลูกค้า ตัวนี้นะครับเป็นตัว G อย่างที่แจ้งนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะลูกค้าก็จะได้เป็นในส่วนของตัว Push Start มานะพับกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยนี่อย่างสวยนะครับ มาเดี๋ยวพาดูภายในกันหน่อยนะครับ ภายในคันนี้นะครับลูกค้าในส่วนของตัวเรือนไมล์นะจะเป็นสีแดงนะครับนี่ยังหล่อนะครับกุญแจอยู่ในรถแล้วนะครับลูกค้าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับโอ้โหสตาร์ทเป็นชึ่งเลยนะ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับลูกค้าถือว่าไมล์น้อยๆเลยนะคันนี้ สวยเลยนะครับสวยเลย กุญแจนะครับเป็น Smart Keyless นะครับผม มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับโอ้แอร์แรงมากแอร์แรงมาก นี่แอร์อย่างแรงนะครับ แอร์แรงจริงแอร์แรงจริง อ่าขออนุญาตเบาแอร์นิดนึง นี่นะครับ smart key ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ ใส่เคสไปจบเลยลูกค้า โอเค ในส่วนเครื่องเล่นวิทยุนะครับผมก็เป็นเครื่องเล่นวิทยุของโตโยต้าแท้ๆนะมากับรถเลยลูกค้า เครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี เนาะแต่เดี๋ยวนี้มันมีที่เสียบนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นออปชันเพิ่มเติมไปแล้วกันเนาะนี่สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันลูกค้า สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ นี่ พวงมาลัยนะครับผมสวยเลยลูกค้าไม่มีขาดนะ นี่ multifunction ลดเสียงเพิ่มเสียงมาด้วยนะครับ นี่ยังหล่อนะ พวงมาลัยเท่อยู่นะ ในส่วนของตัวแอร์นะครับ อย่างที่แจ้งเนาะตัวนี้ตัวท็อปนะครับ ก็จะได้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ ที่จับนะครับก็ ริ้วรอยน้อยนะ สวยนะครับลูกค้า คันเกียร์นะครับผมก็จะเป็นสีโครเมียมด้านๆนะครับ ก็ได้ความหรูหราเพิ่มไปอยู่นี่สวยเลย นะแผงประตูนะครับ เหลี่ยมคมทุกอย่างสวยสปอร์ตเลยลูกค้า ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะ นี่ เบาะหนังเลยนะครับ สวยๆนะ แน่นๆ ตึงๆนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้กันนะ ถือว่าน่าใช้เลยนะ ลูกค้าได้แฮชแบ็กนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ลูกค้าสบายๆนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลย นี่เบาะสวยๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวหัวน็อตกันหน่อยนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผม สติกเกอร์ติดจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยลูกค้า นี่สวยๆเลยนะ scuff plate ติดมาเรียบร้อยนะครับ ของยาริสนะ นี่ก็จะเป็นแบบ สวยอยู่นะ อ่าเอาเรื่องนะครับ กันรอยให้ครบหมดเลยนะครับ กันสาดติดให้เรียบร้อยนะครับลูกค้า กันสาดติดให้เรียบร้อยนะ สวยหมดเลย นี่ เบาะด้านหลังนะครับผมก็สามารถพับราบแบบนี้ได้เลยนะ นี่สี่สิบหกสิบนะครับ มาเดี๋ยวให้ดูเบาะกันก่อนเลย นี่ ตัวเบาะนะครับ ได้เป็นเบาะหนังเงาเงาสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า โอ้โหหรูหราเลยนะ นี่เบาะแน่นๆตึงๆไม่มีขาดนะครับ ในส่วนของตัวฝ้าด้านบนลูกค้า ไม่มียันไม่มีเจิมนะครับ สวยๆเป็นสีเทานะ นี่ยังหล่อเลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังลูกค้า ไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตกไม่มีเหลืองนะ นี่โค้งมนทุกอย่างสวยหมดนะ ไม่มีแตกนะลูกค้าไม่มีร้าวนะ นี่ สวยๆเลยตะเข็บแน่นสนิทเลยลูกค้า ระหว่างกันชนกับตัว ตัวรถนะ นี่เนียนหมดเลยนะครับ สวยอยู่นะคันนี้นะครับ โลโก้ตัว G มาครบนะครับ ตาโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลย โลโก้ยาริสนะครับ นี่ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับผมเนียนสนิทนะลูกค้า นี่ อย่างหล่อนะ และสีขาวด้วยลูกค้าแต่งขึ้นแน่นอนนะครับเผื่อใครอยากเอาไปทำเพิ่มเติมนะ จัดได้เลยนะครับ สีขาวถือว่าน่าใช้เลย ด้านหลังนะ หัวน็อตนะครับผม นี่ ด้านท้ายนะ หัวน็อตนี่กิ๊บๆใหม่ๆเลยนะครับเมคอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบหมดนะ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับลูกค้าคันนี้ นี่ หัวน็อตสวยๆตึงๆเลยลูกค้า นี่ มีถาดท้ายมาให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ มีถาดท้ายมาด้วยนะครับนี่ ยางอะไหล่นะครับ ผมถุงคู่มือมาครบหมดลูกค้า ยางอะไหล่ถุงคู่มือมาครบหมดนะครับ นี่รอยซีลจากโรงงาน เห็นปะโลโก้ อาร์ หนึ่ง นะครับ ให้ดูเฉยๆใกล้ๆนะนี่โลโก้ อาร์ หนึ่ง นะเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับ ลูกค้าตัวหลุมนะครับ ไม่มีเคาะไม่มีบุบนะครับ นี่รอยซีลตึงๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ จากโรงงานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นไง สวยจัดนะครับนี่ หนึ่ง แอล นะครับ สวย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 จริงนะครับ ลูกค้าคันนี้ ใครนะครับที่สนใจนะครับยาริสคันนี้ติดต่อเบอร์หรั่งด่วนๆนะครับ ที่ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับผมหรือแอดไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย หรือใครนะครับที่อยากดูรถจริงนะลูกค้ามาดูได้เลยนะครับ ที่สนุ๊กคาร์นะครับร่มเกล้านั่นเองนะ อยู่ร่มเกล้านะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีเลยลูกค้าแลนด์มาร์คหาไม่ยากเลยนะครับ สภาพสวยๆดีๆ คัดเกรดแบบนี้หายากแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวแผงประตูนะครับ แผงประตูนี่เนียนกิ๊กเลยลูกค้านี่สภาพดีๆนะครับสภาพเพจมีให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดเลยนะ นี่อย่างสวยนะครับลูกค้า อย่างสวยเลยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับ ลูกค้าเบาะไม่มีขาดไม่มีย่นนะ นี่หัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับลูกค้านี่ฝั่งซ้ายนะ แผ่นเพจนะครับ ระบุปีผลิตนะครับ เลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะ นี่ หัวน็อตด้านล่างนะกิ๊บกิ๊บเลยลูกค้า นี่ไม่มีแกะเลยนะ อ่าเดี๋ยวดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหน้าผมก็บอกเลยว่าน่าจะสวยแน่นอนนะครับ ด้านในนะครับ ลูกค้าด้านในเก๊ะนะครับ ก็สามารถก็แบ่งเป็นสองฝั่งเนาะก็สามารถใส่ของได้อะไรได้เยอะแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกค้า มาเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ อ่าลูกค้าห้องยนต์สวยแน่นอน ลูกค้าคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องพันสองนะครับ ลูกค้านี่ แรงม้านะครับแปดสิบหกแรงม้าเลยนะ ได้เครื่องยนต์สี่สูบด้วยลูกค้าสุดจัดนะครับ นี่เอาเรื่องนะครับ ลูกค้า ตัวเครื่องยนต์นะครับ แห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีฝาครอบเครื่องยนต์มาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ ลูกค้า นี่ เป็นไงกิ๊บกิ๊บใหม่ๆนะครับ ลูกค้าห้องเครื่องยนต์นะครับ อย่างหล่อเลยนะ นี่สะอาดสะอ้านนะครับคันนี้ นี่หม้อลมเบรกนะครับแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะครับ ผมนี่อย่างสวยเลยลูกค้า เนียนกิ๊กกิ๊กนะครับ เนียนกิ๊กกิ๊กนะนี่ ฟูกด้านหลังเครื่องนะครับ ลูกค้าชัดเจนหมดนะ ฟูกด้านหลังเครื่องชัดเจนหมดนะ สวยหมดเลยลูกค้าไม่มียุ่ยไม่มีขาดนะครับ ผม ไม่มียุ่ยไม่มีขาดนะ นี่ สติ๊กเกอร์มอกติดมาครบนะครับ ผม ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับ ฝั่งแก้มไม่มีแกะไม่มีไขนะครับเมคอัพสวยๆตึงๆเลยนะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ผม ปั๊มตาโตต้าอยู่ครบนะครับ นี่ เมคอาร์ตนะครับอยู่เรียงกันสวยๆหมดเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ อย่างสวยนะลูกค้าหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ อย่างสวยเลยนะคันนี้นี่ คานนะครับในส่วนตัวเบ้าไฟหน้าทุกอย่างสวยหมดเลยนะไม่มีแกะนะแข็งแรงแน่นอนนะครับลูกค้านี่คานนะครับเดิมๆเลยแบตเตอรี่เรามีการตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าก่อนออกแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้ดูแลกันเต็มที่อยู่แล้วนะครับลูกค้า นี่คานนะครับผม ปั๊มมาเรียบร้อยเลขหนึ่งอย่างนี้มาจากโรงงานแน่นอนนะครับหัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับ หัวน็อตสวยๆมนๆเลย นี่ยังหล่อนะลูกค้าสวยจริงนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับแล้วก็ห้องเครื่องยนต์ด้านหลัง ฝั่งข้างประตูทุกอย่างหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับลูกค้าใครนะครับที่สนใจนะครับยาริสคันนี้นะขออนุญาตย้ำรุ่นอีกรอบนะครับตัวนี้เป็นยาริส หนึ่งจุดสอง ตัว G เลยลูกค้านี่ได้ตัวท็อปเลยนะในโฉมปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทลูกค้าได้ยาริสแฮชแบ็กไปใช้งานนะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยลูกค้าราคานี้ถือว่าจับต้องได้เลยนะ คันนี้สวยจริงนะลูกค้าได้ แปดสิบหก แรงม้าแถมเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบอีกต่างหากนะครับผมวิ่งทางไกลได้เหลือๆแน่นอนนะครับลูกค้า ใครนะครับที่สนใจติดต่อเบอร์หรั่งได้เลยที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับหรือ add ไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยหรือใครอยากมาดูรถจริงนะครับผมอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยลูกค้ามาดูรถจริงได้เลยนะครับสวยสดงดงามแน่นอนตามในคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจนะครับในการรีวิวของหรั่งนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หรั่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หารถเก๋งสวยๆนะครับคุณภาพเกรด A แบบนี้มาให้ลูกค้าชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับ